คนในเล่าความขอแจ้งผลการปฏิบัติการการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและฟื้นฟูในอำเภอแม่สาย ภารกิจหนึ่งของเราตั้งศูนย์พักพิงในเทศบาลตำบลแม่สายมีผู้ใช้บริการ แปดสิบสี่ ราย ศูนย์พักพิงที่สองวัดถ้ำผาจมมีผู้ใช้บริการ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย และปัจจุบันนี้กำลังเร่งกู้สภาพบ้านพักอาศัยที่อยู่ในพื้นที่ผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ และได้ดำเนินการหยุดจ่ายกระแสน้ำประปาชั่วขณะหนึ่งในโซนสายลมจอย ไม้ลุงขน และเหมืองแดง และตั้งจุดจ่ายน้ำประปาภาคสนามจุดที่หนึ่ง หน่วยกู้ภัยสยามสามารถผลิตน้ำประปาได้วันละ สี่หมื่นสองพัน ลิตร จุดที่สอง บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียสามารถผลิตน้ำประปาได้วันละ สองหมื่นหกพัน ลิตร จุดที่สาม วัดเกาะทรายดำสามารถผลิตน้ำประปาได้วันละ สามหมื่นสองพัน ลิตร จุดที่สี่ บ้านเหมืองแดงสามารถผลิตน้ำประปาได้วันละ เก้าพัน ลิตร และกำลังเร่งปิดรอยรั่วของระบบประปาโดยใช้ถุงบิ๊กแบ็กจุดที่หนึ่ง ใต้สะพานข้ามแม่น้ำสาย จุดที่สอง ตลาดสายลมจอย จุดที่สาม เกาะทรายซอยสิบสอง จุดที่สี่ เกาะทรายซอยสิบสี่ จุดที่ห้า บริเวณสวนสาธารณะไม้ลุงขน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ได้ดำเนินการปิดจุดรอยรั่วของระบบน้ำประปาไว้ได้หมดแล้ว จุดที่หก ท่าน้ำเจดาว ปัจจุบันนี้กำลังดำเนินการไปได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสภาพหน้างานที่เกิดขึ้น จุดที่เจ็ด วัดเกาะทราย ซึ่งในขณะนี้เพิ่งจะเข้าถึงหน้างานเพื่อที่จะเตรียมปฏิบัติงานได้ ภารกิจที่ห้า งานกู้คืนบ้านในกลุ่มเปราะบาง หนึ่ง บ้านหัวฝาย เป้าหมาย สิบเอ็ด หลัง สอง บ้านเกาะทราย เป้าหมาย สิบเอ็ด หลัง สาม บ้านเหมืองแดง เป้าหมาย สิบสาม หลัง สี่ บ้านเหมืองแดงใต้ เป้าหมาย สี่ หลัง ห้า บ้านไม้ลุงขน เป้าหมาย สาม หลัง หก บ้านปิยพร เป้าหมาย หก หลัง ภารกิจที่หก ฟื้นฟูถนนและพื้นที่สาธารณะจำนวน ยี่สิบหก จุด ภารกิจที่เจ็ด เรื่องแผนการจราจร ปัจจุบันนี้ต้องจัดระบบการจราจรใหม่ อนุญาตให้รถบางคันบางประเภทจอดในพื้นที่หลายทาง เพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจ ปิดถนนบางเส้น เพื่อที่จะไม่ให้หน่วยงานช่วยเหลือ หน่วยงานต่างๆ เข้าไปมอบถุงยังชีพ หรือสิ่งของให้กับผู้ที่ประสบภัย เพราะว่าจะเป็นการกีดขวางการทำงาน และอาจจะเป็นพื้นที่อันตรายสำหรับรถที่กำลังจะเข้าพื้นที่โดยไม่ชินหรือชำนาญเส้นทาง ภารกิจที่แปด งานทิ้งโคลน จัดไว้ทั้งหมด สิบสี่ จุด ตามที่ได้แจ้งเอาไว้ตามผังเมืองแล้ว ภารกิจที่เก้า เร่งซ่อมแซมตลิ่งบริเวณเกาะช้างจำนวน หก จุด โดยจำเป็นจะต้องใช้ถุงบิ๊กแบ็กทั้งหมด ห้าพัน ถุง แต่ปัจจุบันนี้ยังขาดอีก สองพัน ถุง โดยมอบหมายให้กับปลัดอาวุโสได้เป็นผู้ที่ดำเนินการจัดหางบประมาณต่อไป นี่คือการสรุปภารกิจคร่าวๆของหน้างานที่จะออกมาสื่อสารกับคนข้างนอก เพราะในพื้นที่อำเภอแม่สายยังมีความจำเป็นและต้องการการฟื้นฟูอีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงเชิญชวนเพื่อนสมาชิกจิตอาสาทุกคนทุกองค์กร ช่วยกันระดมทุนและระดมกำลังเพื่อที่จะลงสนามหรือส่งกำลังใจ เพื่อที่เราจะ save แม่สาย CHIANGRAI ไปพร้อมๆกัน สวัสดี